มาต่อกันที่ในช่วงนี้ค่ะก็มีการรับสมัครนายกอบต.กันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสมัครวันสุดท้ายแต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านร้องเรียนมาค่ะคุณผู้ชมว่ามีคนที่รักษาโควิดเพิ่งหายพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บแทนที่จะกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 14 วันแต่กลับมาลงสมัครนายกอบต.ค่ะ นี่ก็คือคลิปวิดีโอนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่อสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่าที่ตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะในขณะที่นายประเทืองกอคุณกลางซึ่งเป็นผู้ชายสวมเสื้อสีแดงที่นั่งอยู่นั่นแหละค่ะเดินถือเอกสารเข้ามาสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งนายกอบต.ภายในสถานที่รับสมัครขององค์การบริหารส่วนตำบลจันอัดอำเภอโนนสูง โดยทางด้านนางหนูเล็กปลั่งกลางประธานอสม.ตำบลจันอัดออกมาร้องเรียนผ่านสื่อค่ะหลังจากที่มีภาพคลิปเหตุการณ์ว่าที่ผู้สมัครนายกอบต.นำเอกสารมาสมัครทั้งที่เพิ่งรักษาตัวหายจากการติดเชื้อโควิด -19 พอรักษาหายแล้วทางโรงพยาบาลอนุญาตให้กลับบ้านมากักตัวเองต่อ 14 วันเพื่อรอสังเกตอาการค่ะ ทางเจ้าหน้าที่รพสต.บ้านเหล่าและเจ้าหน้าที่อสม.ได้ออกหนังสือให้กักตัวที่บ้านจำนวน 14 วันแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมถึง 28 ตุลาคมนะคะก็คือสั่งให้กักตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ โดยห้ามออกจากบ้านตัวเองตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าทำไมนายประเทืองถึงได้ออกมายื่นเอกสารสมัครเป็นนายกอบต.ได้เพราะตามระเบียบแล้วนายประเทืองจะต้องถูกกักตัวก่อน 14 วันห้ามออกไปไหนมาไหนจนกว่าจะครบกำหนดชาวบ้านก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะซึ่งหลังจากที่นายประเทืองมายื่นใบสมัครปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่2คนใส่ชุด PPE มารับเอกสารไปค่ะ